สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ ตัวนี้เป็นมินิคอมโปโซนี่นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ใช้เทปนะครับ ใช้เป็นแอมนะครับ แล้วก็ ต่อพ่วงบลูทูธมานะครับ บลูทูธตัวนี้ปกติอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะย้ายทำการย้ายนะครับ จะแกะพลาสติกมาตัดนะครับ เพื่อจะให้แสงตรงนี้มันโผล่ออกตรงจอนะครับ แล้วเวลาพูดมันจะมีไฟกระพริบตรงนี้ครับ ให้มันโผล่ตรงนี้ครับ ก็อาจจะต้องตัดแต่งนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อถอดออกอยู่ครับ ก็เอาเป็นแนวทางครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าหลังจากอันนี้ก็รื้อออกหมดครับ พวกแผงสวิตช์นะครับ ด้านล่างตรงนี้ แกะน็อตออก แกะตรงนี้ก็ระวังนะครับ แตกง่าย ถ้างั้นไม่เป็นก็อาจจะแตกร้าว เดี๋ยวจะลองดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหน โอเคผม อันนี้ถ้าบลูทูธนี่ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งของ CD นะครับ ถ้าเราเลือกฟังก์ชันเป็น CD นะครับ ก็ตัดต่อเสียงเข้าตรงสายแพรของ CD ตรงนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาลองแต่งตรงนี้ดูครับ แล้วก็ถ้าแต่งตรงนี้แล้วถ้ามีรีโมทมันก็จะใช้รีโมทได้ด้วยครับ ผมไม่รู้ว่าลูกค้ามีรีโมทเพราะ ทำจากที่อื่นนะครับ ตรงนี้ให้เขาทำที่อื่นนะ โอเคผมเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ ก็กะระยะประมาณนี้ครับ ก็กะระยะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ยังรื้อออกหมดก่อนครับ ตัวดันสวิตช์ โอเคครับผม เดี๋ยวทำต่อครับ อันนี้ผมก็ใช้หัวแรงนะครับ เจียวนะครับ แต่หัวแรงของท่านปลายอาจจะเสียนะครับ ถ้าโดนพวกพลาสติกนะครับ กัดก็จะต้องมีน้ำยาฟักอะไรมาวางไว้ด้วยครับ โอเคครับ เราใช้คัตเตอร์ขูดครับ ขูดตรงปลายหัวแรงนะครับ เวลาทำความสะอาดขูดพลาสติกออกครับ แล้วก็ ค่อยเอาคัตเตอร์อะไรมาตัดแต่งตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเคครับ ตัดก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาแต่งอีกทีนึงครับ ส่วนสายเวลาจะใส่จอเข้าไปตรงนี้ครับ มันจะติดสายตัวนี้เอาออกนะครับ เอาออกแล้วตัดสายซึ่งเขาต่อไว้ด้านหลังนี่แล้ว มันจะพ่วงยาวมา ผมจะต้องเอาตัวนี้ออก แล้วก็ตัดสายนะครับ เพื่อจะวัด บวกลบก็ตัดเสร็จ เดี๋ยวเอาออกครับ เมื่อออกเสร็จแล้วก็มาบัดกรีเข้าอย่างนี้ครับ แดง ขาวเขียวดำนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ อันนี้ก็กาวเหมือนกันครับ สามารถเอาโยงใส่ตรงไหนก็ได้ครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับ กาวใส่เส้นดำด้วยก็ได้ ถ้าไม่ถึงกับบัดกรีโยงสายเอาก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็จะได้มันก็เวลาใส่เข้าไปมันก็จะไม่ติดนะครับ ก็จะมีตัวรับรีโมทมองเห็นด้วยตรงนี้ ก็สั่งงานที่รีโมทเอาครับ ปุ่มกดไม่ต้องไปใช้ก็ได้ครับ นี่ครับ แต่งสักหน่อยเวลาปิด ครอบนี้ไปก็จะมองไม่เห็นแล้วครับ ถ้าปิดครอบไปก็จะมองไม่เห็นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ลองทำต่อเลยครับ นี่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าซีดีมันใช้ไม่ได้แล้วครับจะมาตัดแต่งอะไรก็ เพื่อจะทำให้มันดูสวยงามก็ต้องทำ DIY แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ต้องตัดเป็น3ส่วนครับ3ส่วน1 2 3เพราะว่าเวลาใส่เข้าไปมันจะติดก้านตรงนี้ต้องตัดออกครับ ใส่เข้าไปสมมติใส่เข้าไป บางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่ซื้อ AUX อะไรต่อด้านนอกลูกค้าต้องการแบบนี้ครับต้องการใช้บลูทูธในตัวครับก็ทำแบบนี้ ง่ายสุดแต่ว่ามันอยู่ด้านใน ซึ่งมันจะไม่สามารถสั่งรีโมทอะไรได้นะครับ บางท่านก็อาจจะโยงสายรีโมทมาเข้าเซ็นเซอร์ตัวรับ ของตัวนี้ก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันใช้แยกครับ ผมทำเป็นในมาจอดต่ออย่างนี้เลยเพื่อความสวยงามของไฟด้วยครับ อย่างนี้ก็ต้องตัดออกครับ ตัดเพื่อมีช่องว่างก็สังเกตแล้วครับตัดแต่งเอาเวลาจะวางประกบแต่ถ้าบางท่านก็ถอดจอออกบัตรคีโยงสายก็จะง่ายกว่าก็จะดูสวยกว่าแต่ผมจะเอาใส่ทั้งชุดนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวลองดูตอนประกอบทำเสร็จเลยครับ ตัดต่ออย่างนี้ก็จะลำบากครับนี่ก็ติดเทปดำเอานะครับ ลองเสียบปลั๊กครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ บลูทูธ สวิตช์นี่ก็ต้องมาย้ายนะครับเดี๋ยวต้องทำการแปลงสวิตช์ตรงนี้หน่อย นะครับต้องกดเปิดครับ ตรงนี้ติดกาวแท่งหมดเลยครับกาวแท่งก็คือปืนกาวที่ใช้ปืนกาวนะครับ ผมใช้ไฟแช็กลนนะครับแล้วก็แปะ ตัวนี้ก็คือซีดีมันเล่นไม่ได้แล้วครับ มันจะได้แบบนี้ครับรูปทรง เหลือแต่สวิตช์ตรงนี้ power ครับ ตัวนี้ถ้าโยงสวิตช์มาได้หรือว่าหา ไม่ได้ก็เอาปิ้นแต่ว่ามันต้องตัดเดี๋ยวผมจะลองแบบโยงขาเอาแล้วเอาสวิตช์มา แปะดู ตัวนี้มันจะต่อเข้า รู้สึกจะต่อตรง ปลั๊กไฟมาเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดดูว่าจะดับไหม ดับแต่ตัวนี้ยังติดอยู่ ก็ไม่เป็นไรตัวนี้เอาตามเดิมกันปกติ ช่างมัน ตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับเพราะซีดีใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟ โอเคครับ ก็เดี๋ยวใส่ฝาปิดซีดีตรงนี้แล้วก็ ทำสวิตช์ตรงนี้หน่อย เพื่อสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ครับ นะครับสามารถตัดได้เลยนะครับเพราะว่า ตัดเป็นแผ่นปริ้นนะครับแล้วก็มายึดน็อตตรงนี้เอาเลยครับสีดำเนี่ยที่รูน็อตนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะตัดก็คือจะตัดตรงนี้ครับ ตัดยาวลงไปเลยครับ การทำพวกนี้ต้องมั่นใจครับว่าไม่ได้ใช้พวกซีดีอะไรนะครับมันก็ต้องมีการตัดแต่งนะครับเรื่องธรรมดาครับ บางคนว่าซื้อต่อด้านนอกง่ายกว่ากันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความ ต้องการของลูกค้าจะเอาแบบไหนถ้าเขาทำด้านนอกเขาคงไม่ให้มาฝังด้านในครับ โอเคครับผม จะลองดูครับ หักก็ไม่ยากนะครับใช้คัตเตอร์กรีดครับเป็นแนวตรงครับแล้วก็กรีดสักลึกๆหน่อยสัก 2-3 รอบก็หักนี่มันก็จะหักเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่จะใช้ที่ยึดน็อตนะครับก็ใส่เข้าไป แค่นี้ครับก็จบงานละ เดี๋ยวผมใส่สักครู่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ติดกาวเก็บให้มันดีๆครับ โอเคครับ บ่ได้ใส่น็อตเข้า2ตัวแล้วบนล่างตรงนี้ก็เหลือแต่เก็บสายนะครับ เก็บสายจะเลื่อนใส่ประตูซีดีสักหน่อยครับ ประตูซีดีก็จะได้ดูสวยขึ้นครับ แปรงปัดฝุ่น เดี๋ยวต้องปัดตรงนี้เดี๋ยวเอาโบโวเปล่าดีกว่า นี่ครับ ก็จะได้รูปทรงนี้ครับ โอเคเสียบปลั๊ก นะครับ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องได้ ผมต้องเปิดบลูทูธนะครับ ถ้ารีโมทของตัวแปลงนี้ถ้าลูกค้ายังอยู่ก็สามารถเลือกเป็น USB อะไรได้ด้วยนะครับ กดบลูทูธเล่นครับ ลำโพงด้านหลังถ้าได้ดังครบต้องกดตัวนี้ครับ Pro Logic นะครับ ลำโพงตัวนี้มีทั้งหมด5ตัวนะครับ มองไม่เห็นเนี่ยครับ5ตัวนะครับผมต่อรองตัวแต่ผมเช็คทุกตัวนะครับใช้ได้หมด นะครับ ก็สวยไปอีกแบบครับ โอเคครับเดี๋ยว จัดสายแล้วก็ประกอบฝาครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เช็ควิทยุเลยเดี๋ยวลองวิทยุก่อนครับ ก็วิทยุใช้ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็เลือกฟังก์ชันเป็น CD เพื่อจะเล่นบลูทูธ นะครับ ไอตัววิดีโอเมื่อกี้ผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะครับเอามาลงเมื่อกี้ตัววิดีโอ เนี่ยมันดังของโน้ตบุ๊กตัวนี้ ของบลูทูธคือ CD นะครับ ตัวรับมันก็จะโผล่ตรงนี้เป็นตัวรับรีโมทครับถ้ามีรีโมทก็กดเปลี่ยนใช้ มาใช้ USB ด้านหลังได้เลยครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเก็บสายก็ประกอบเลยครับ อันนี้ใช้ได้หมดนะครับ Pro Logic จะดังทุกตัว โอเคครับ โอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ บางท่านก็อยาก DIY ตัวเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม